สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะ ก็กลับมาเปิด อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะเปิดโปรโมชั่นที่แสนจะสุดพิเศษนะครับผมใน ช่วงต้นปีนะครับพี่ๆนะใครที่ชื่นชอบนะครับ วันนี้ผมให้ราคาเบาๆเลยนะครับ สุดพิเศษมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาททุกรายการนะครับพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับพี่นะ สองร้อย บาททุกรายการนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ถ้าใครเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าพี่ๆคนไหนโอนนะครับพี่ๆนะ จัดส่งให้ฟรีทันทีนะครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องอิสระพระเครื่องกันเข้ามาเยอะๆนะฮะ และช่องทางการติดต่อของผมนะฮะ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับพี่นะ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด เบอร์เบอร์เบอร์โทรนี้นะครับ เป็นเบอร์เดิมแล้วก็ แอดไลน์เข้ามาได้เหมือนเดิมผ่านเบอร์โทรนะ ใครที่มีเบอร์มีไลน์อยู่แล้วนะครับ เคยเช่าหาซื้อขายกันประจำก็โทรหรือว่าทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็พิเศษมากๆนะครับ สองร้อย บาททุกรายการนะครับพี่นะมาฮะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะพระปิดตาอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละรายการเลย รายการที่หนึ่งจะเป็น อ่าเงินรูหรือเปล่านะพี่ๆนะนี่ครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับพี่นะนี่คือรายการที่หนึ่งนะ วันนี้นะโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับสองร้อยทุกรายการนะใครไวใครได้เลยนะครับ มีไม่เยอะนะ มีให้เลือกไม่เยอะด้วยนะครับมาครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับพี่นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ฐานบัวนะพี่นะนี่เป็นรายการที่สองนะครับนี่มาครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะคลิปนี้จริงๆนะนานๆผมจะเปิดราคานี้นะครับพี่นะต่อไปครับรายการที่สามนะครับพี่นะเป็นชัยวัฒน์นะครับพี่นะเป็นพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่พี่นี่ นี่ครับมีอุดด้านล่างนะครับพี่นะนี่บอกเลยว่าพระแต่ละองค์นะสวยๆนะครับพี่พี่นะ นี่ครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับพี่นะนี่ครับรายการที่สามนะต่อไปครับรายการที่สี่นี่ครับพี่พี่อันนี้จะเป็นพระปิดตานะผมว่าผมไม่ทราบที่แต่ว่าน่าจะเป็นทางสายใต้นะพี่นะ นี่ครับเป็นรายการที่สี่นะครับก็ดูนะครับพี่นะใครที่ชื่นชอบหรือว่ารู้จักก็ติดต่อทักทายกันมาได้นะครับต่อไปครับรายการที่ห้ากันเลยนะครับพี่นะนี่ฮะจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะฮะผมไม่ทราบที่เลยนะครับนี่ เป็นรายการที่ห้านะครับผมสวยๆนะลองดูนะครับดูนะฮะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะราคาเบาๆนะครับวันนี้นะครับต่อไปครับรายการที่หกนะ นี่ครับจะเป็นพระชัยวัฒน์องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นองค์สีทองทองนะฮะนี่ผมไม่ทราบที่เลยนะครับแต่ก็สวยนะครับพี่นี่ เป็นองค์จิ๋วๆนะครับรายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับพี่ๆสวยงามนะพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆนะมา รายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหมือนเหรียญหล่อเลยผมไม่แน่ใจเกจิอาจารย์นะส่วนใหญ่จะเป็น พระที่ผมไม่ค่อยรู้จักนะก็นำมาแบ่งปันให้นะครับนี่ด้านหลังเหมือนจะมีรอยยันอยู่ด้วยนะครับพี่ก็ลองดูนะนี่ครับ วันนี้แบ่งปันให้ราคาเบาด้วยนะฮะบอกเลยสองร้อยทุกรายการจริงๆได้พระตรงปกตามที่ผมลงไปแน่นอนนะเพียงแจ้ง อี พี แจ้งรายการมาให้ชัดเจนนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดกันเลยนะครับพี่นะ มาครับรายการที่แปดนี้จะเป็นพระนางพญานะฮะพี่นะเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นสภาพใช้ นะครับก็สวยนะฮะสภาพใช้งานมาบ้างก็มีสึกบ้างนะครับพี่นะเป็นรายการที่แปดนะครับต่อไปครับรายการที่เก้ากันเลยนะฮะนี่ครับรายการที่เก้านี่จะเป็นพระปิดตาผมไม่ทราบที่จริงๆนะฮะน่าจะเป็นสายใต้นะพี่นะนี่ครับ ก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับพี่นะฮะ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบนะฮะพี่ๆวันนี้จะเป็นพระเนื้อผงนะครับ น่าจะเป็น ตุ๊กตาเล็กวัดพับนะพี่ๆนะ นี่ครับหากข้อมูลใดนะฮะผมผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นว่านะฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแล้วกันก็เนื้อหาเก่าสวยดูนะฮะจัดจ้านมากๆนะครับต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะนี่ครับองค์นี้เลยนะครับพระปิดตานะพี่ๆนี่ เก่านะใครชอบวันนี้ผมได้พระปิดตานะเก่าๆเลยนะครับก็เนี่ยฮะเจ้าของเก่าเขาสะสมไว้เยอะมากๆเลยพระปิดตาแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ทราบที่บางทีเขาก็บอกผมมาผมก็ลืมนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับนี่ครับรายการที่สิบเอ็ดนะก็เลยนำมาแบ่งปันให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะสองร้อยบาททุกรายการนะครับ อี พี นี้นะนี่ครับ สุดพิเศษนะฮะนี่อันนี้จะเป็น ปิดตาน่าจะแกะจากงานะพี่ๆนะน่าจะแกะจากงานะครับเนี่ยฮะ ไม่ทราบเกจิอาจารย์แต่ดูแล้วเก่าสวยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่สิบสองครับพี่ๆนี่ สวยงามนะครับเนี่ยฮะเก่าๆนะฮะสิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสามนะพี่ๆนี่ครับเป็นเหรียญหล่อแบบนี้เลยนะฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะก็สวยนะครับลองดูนะฮะ วันนี้มีพระเครื่องพระลึกลับนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับผมอาจจะไม่รู้จักนะครับพี่บางคนอาจจะรู้จักอาจจะเป็นพระแถวบ้านก็ลองดูนะครับพี่นะนี่ครับรายการที่สิบสามนะ มาตอนที่รายการที่สิบสี่กันเลยนะครับพี่ๆนะอ่ารายการนี้นะครับเป็นพระปิดตานะฮะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับพี่ๆนะเป็นพระเนื้อผงนะครับผงหรืออะไรสักอย่าง น่าจะใช่นะครับพี่นะเบาๆนะครับลักษณะจะเบาๆนะ มีการปิดทองรอบองค์นะครับพี่ๆเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมเก่าจริงๆนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับนี่ฮะพระปิดตานะครับยานยุ่งนะฮะน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะผมคาดเดาไว้นะพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมนะฮะมาครับต่อไปครับรายการที่สิบหกนะพี่ๆนะครับ รายการที่สิบหกนะฮะน่าจะเป็นพระปิดตากุวัฒยานนะครับพี่นะ นี่ครับพิมพ์ขาเขียดนะครับประมาณนี้นะครับรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบหกนะครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนี่จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ นี่ฮะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมนี่ฮะรายการนี้ก็ยังมีช่ออยู่นะครับสวยงามนะพิมพ์นิยมนะครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่ครับรายการที่สิบแปดนะฮะจะเป็นพระปิดตานะครับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะ เนื้อเนี่ยเหมือนจะเป็นตะกั่วหรือเปล่านะครับคุมคุกรักนะฮะก็สวยนะครับพี่นะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมมาครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ นี่ฮะรายการที่สิบเก้าก็หลวงปู่ทวดนะครับโอ้นี่ฮะ หลวงปู่ทวด อาปาเช่นะครับนี่ฮะศูนย์ห้านะ สวยงามนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่สิบเก้านะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับพี่พี่อ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้ง นะครับแล่ลอยนะฮะแล่ลอยสวยๆเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่พี่ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะอันนี้จะเป็น พระปิดตาทางสายใต้นะฮะพี่ๆนะลองดูนะครับก็สวยนะฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะเนื้อหาสวยเก่าเลยนะครับนี่ครับมาครับต่อไปนะฮะรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นพระปิดตาสายใต้เหมือนกันนะครับดูนะฮะความเก่านะครับพี่ๆนะ วันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะฮะพี่ๆนะสองร้อยบาททุกรายการจริงๆนะครับนี่คือรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่ๆนะนี่ครับเป็นพระซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรเก่าๆนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้นะใครชอบองค์ไหนรายการไหนลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่เนี่ยครับพี่ๆนี่ฮะ วันนี้นะครับพระปิดตาเยอะมากๆนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ทราบที่สักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยก็ว่ากันไปตามรายการเลยนะครับดูนะฮะความเก่านะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะพระปิดตานะครับสวยงามนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่ๆนี่ฮะ เป็นพระปิดตานะครับผมหลังดอกจันนะครับพี่ๆนะนี่ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมบอกเลยว่าราคาเบาๆแล้วก็ราคานะครับพี่ๆนะอาจจะหลุดรั่วแน่ๆนะครับหลุดรั่วจริงๆนะฮะราคาสองร้อยบาททุกรายการนะครับตามคลิปนี้เลยนะผมบอกเลยว่าแบ่งปันให้สุดๆนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะปิดตาหลังดอกจันสายใต้นะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกเลยนะครับดูนะฮะโอ้โหนี่ครับพระปิดตานะฮะเก่าๆแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันหายากจริงๆนะครับพี่นะนี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับพระปิดตาสายใต้นะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆมา นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเนื้อนี่จะเป็นสำริดนะฮะแก่เงินเลยนะครับ เป็นพระปิดตาสายใต้อีกหนึ่งรายการนะดูนะครับเก่าสวยนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นรูปหล่อเก่านะ หล่อโบราณเก่าๆนะครับพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วใช่สนใจติดต่อได้เลยนะครับราคาเบาๆนะฮะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับพี่ๆนี่ พระปิดตาเก่าๆสวยๆนะครับ วันนี้นะฮะลองดูนะครับราคาแบ่งปันนะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบนะฮะพี่ๆนี่จะเป็นหล่อโบราณแบบนี้นะฮะเป็นหล่อโบราณรายการที่สามสิบนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับลองดูนะฮะผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับข้อมูลไม่เยอะเลยนะครับ อี พี นี้นะฮะ นี่ครับเพราะว่าเป็นพระที่ผมไม่ค่อยคาดคุ้นตาสายตาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เหมามาได้นะครับเพราะว่าไปเจอเนี่ยฮะเจ้าของเก่าบ้านหลังนี้เขาเป็นคนที่อ่าชอบในการสะสมพระปิดตาแล้วก็พระเก่าๆแบบแปลกๆอะครับพี่ๆนะฮะต้องขออภัยด้วยนะบางทีผมไม่รู้จริงๆนะครับนี่คือรายการที่สามสิบแต่ว่าบางคนอาจจะรู้จักนะครับก็มาเลยครับพี่นะแบ่งปันสองร้อยทุกรายการกันเลยนะฮะ ต่อไปนะครับพี่ๆมารายการที่สามสิบเอ็ดกันเลยนะครับมาดู หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกันบ้างนะครับพี่นะนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะไหนที่เราเห็นบ่อยๆเราก็จะรู้จักชื่อนี่ฮะพี่ๆนะแต่ก็นี่ฮะต้องดูกันด้วยว่าที่ราคาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับราคาเบาๆแบบนี้นะพี่ๆเห็นแล้วเนี่ยฮะมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับพี่นะบอกเลยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้อ่า จับต้องนะครับได้กับพระเครื่องสวยๆราคาแบบนี้นะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับนี่เป็นพระนางพญา นะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่นะนี่ครับก็เป็นรายการที่สามสิบสองนะครับพี่นะต่อไปครับรายการที่สามสิบสามกันเลยนะครับนั่นเอาอีกแล้วนะครับพี่นะพระปิดตาหลังดอกจันอีกแล้วรู้สึกว่าจะมีหลายพิมพ์นะครับพี่นะนี่เลยครับรายการที่สามสิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิ สี่มาดูพระสมเด็จกันบ้างนะครับโอ้โหเนื้อหาเก่าสวย ไม่แพ้พระ อย่างอื่นเลยนะผมบอกว่ายังไงนะครับพระสมเด็จนี่ก็ยังเป็นตำนานอยู่ดีนะครับพี่นะความเก่าความสวยนะครับมีหลายเนื้อหลายพิมพ์นะฮะดูนะฮะให้เราเลือกหากันเลยนะฮะใครชอบแบบไหนนะฮะ คลิปนี้ดูแล้วพี่ๆอาจจะยังไม่ได้ชอบแบบนี้ ลองดูคลิปต่อไปก็ได้พี่ๆอาจจะมีชอบนะฮะเปิดใจนะครับพี่นะราคาเบาแน่นอนนะครับนี่คือรายการที่สามสิบสี่นะครับพี่นะต่อไปครับรายการที่สามสิบห้ากันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเลทนะโอ้โหผมได้เลทหลวงพ่อหลวงพ่อรวยติดมาด้วยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับก็จะเป็นรายการที่สามสิบห้าเลทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะเป็นลงยาจะเป็นหัวเลทนะครับพี่ๆนะรายการที่สามสิบห้าต่อไปครับมารายการที่สามสิบหกกันเลยนะครับพี่ๆนี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับพี่ๆนะก็เป็นรายการที่สามสิบหกนะครับสวยเก่าเลยนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่เป็นพระนางพญาอกนูนเล็กนะครับโอ้โหสวยนะฮะเนื้อสวยเนื้อเก่า ราคาเบาๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับมารายการที่สามสิบแปดกันเลยนะครับโอ้โหเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่ครับดูนะฮะดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ๆนะ นี่ครับรายการที่สามสิบแปดนะมันเก่าจริงๆนะครับพี่ๆนะราคาเบาๆในวันนี้เนาะมาครับต่อไปครับมา ต่อไปรายรายการที่สามสิบเก้านะครับพี่ๆนะมาครับรายการที่สามสิบเก้าโอ้โหสองร้อยบาทพี่ๆได้เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับพี่ๆนะโอ้โหรอยจานเต็มเลยนะครับราคาหลุดมาแล้วนะครับมารายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะครับไปกันแบบไวเลยนะฮะต่อไปครับรายการที่สี่สิบนะครับเป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะครับโอ้โหเนื้อ สวยเลยเก่าเลยนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่สี่สิบนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับมาฮะอยู่กับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว เครือวันนะครับวัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะฮะเนื้อผงคุกรักนะฮะแตกลายงาสวยๆนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับสี่สิบสองนะฮะพี่ๆนะโอ้โหองค์นี้นะครับเป็นพระรอดนะฮะพี่ๆสวยนะรายการที่สี่สิบสองนะครับสองร้อยบาททุกรายการนะครับผมต่อไปครับรายการที่สี่สิบสามนะครับพระสมเด็จเก่าๆเลยนะฮะดูนะครับโอ้โห นี่ครับ รายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะครับผมต่อไปรายการที่สี่สิบสี่เป็นพระนางพญานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์สังคตินี่ฮะครับโอ้โหสวยงาม นะครับ นี่เลยฮะสองร้อยบาททุกรายการนะครับรายการที่สี่สิบสี่นะฮะต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับจะเป็นสิงห์นะฮะ นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะ เป็นรายการที่สี่สิบห้านะครับผมนี่ฮะค้นหากันแบบวัดใจเลยนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบหกนะครับจะเป็นพระสมเด็จผงน้ำมันหรือเปล่านะครับพี่ๆลองดูอันนี้จะเป็นสมเด็จปลกโพเนื้อลายของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ อ่านี่ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับพี่พี่อ่ารายการที่สี่สิบเจ็ดนี่ก็อยู่กับพระซุ้มกอครับพี่พี่อ่าเนื้อพระซุ้มกอนี่จะเป็น องค์สีดำเหี้ยมเลยนะครับพี่นั้นดำเลี่ยมเลยนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับสี่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะฮะโอ้โหแบบว่า คมสุดๆนะครับเหรียญคมสุดๆเลยปีสองพันห้าร้อยสิบสามเหรียญจอมสุรินทร์นะครับรายการที่สี่สิบแปดนะฮะต่อไปครับสี่สิบเก้าครับมาแล้วครับหลวงพ่อแดงนะฮะวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ๆโอ้โหสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะสองห้าศูนย์สามนะครับเนื้อนี่เป็นสีเงินเลยนะครับผม ขออภัยนะหลวงพ่อแดงเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะครับพี่นะเดี๋ยวผมลองไล่ดู อ่ะหลวงพ่อแดงรายการที่สี่สิบเก้านะครับผมมาครับต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับพี่ๆนี่เลยครับเป็นพระปิดตากนกข้างนะฮะ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่โอ้โหองค์นี้ก็เก็บเก่าไข่ขึ้นเลยนะฮะรายการที่ห้าสิบนะต่อไปครับห้าสิบเอ็ดนะครับพี่นี่ฮะปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะเช่นกัน นะครับดูนะฮะนี่วัดประดู่ชิมพีนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆนี่ สวยๆนะครับรายการที่ห้าสิบสองนะครับผมต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสามนะพี่ๆโอ้นี่นางพญาเข่าตรงเหมือนกันเนื้อหาเก่าคนละแบบนะครับพี่ๆนี่ฮะ รายการที่ห้าสิบสามนะครับรายการนี้นะต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่กันเลยนะฮะเรียงกันไปนะฮะพี่ๆนะเป็นเอ่อ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่นี่ครับรายการที่ห้าสิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบห้านะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆนะนี่ รายการที่ห้าสิบห้าต่อไปรายการที่ห้าสิบหกเป็นพระรูปหล่อนะครับพี่ๆหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบหกนะครับต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดจะเป็นพระปิดตาไม้แกะนะครับพี่ๆนะนี่มีอุดด้านล่างนี่จะเป็นของหลวงน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบแปดนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันนะครับพี่ๆนะมีดอกจันอยู่ด้านล่างมีโค้ดนะครับพี่ๆเป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเก้านะครับพี่ๆจะเป็นเขี้ยวเสือ นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเขี้ยวเสือนะครับรายการที่ห้าสิบเก้านะครับมาครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่หกสิบนะครับรายการนี้นะฮะ ก็ เอ่อจะเป็นทางด้านของพระนางพญานะพี่ๆนะเดี๋ยวครับ นี่ฮะ เป็นรายการที่หกสิบนะครับลองดูนะฮะ เนื้อเก่านะครับมาครับรายการต่อไปกันเลย ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร นะครับเป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงมีการปิดทองนะครับผมต่อไปครับหกสิบสองรูปหล่อนะฮะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนะนี่ครับ ก็เป็นรายการที่หกสิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบสามก็เลย นะฮะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆเก่าๆเลยนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับรายการที่หกสิบสามนะพี่ๆนะต่อไปครับหกสิบสี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ๆนี่ มีการถักกระเช้านะผมบอกเลยว่าราคาสองร้อยบาทแบบนี้นะฮะใครไวใครได้นะพี่ๆนะราคานี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผมจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆเลยนะฮะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เลยวันนี้นะต่อไปครับหกสิบห้าครับพี่ๆมานางกำแพงกลีบบัวนะครับพี่ๆนี่ เก่าสวยแน่นอนนะครับพี่ๆนะรายการที่หกสิบห้านะครับต่อไปครับหกสิบหกหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆนะนี่ครับ นี่ฮะ รายการที่หกสิบหกนะครับพระหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะครับต่อไปครับหกสิบเจ็ดนะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพี่ๆนะสองสี่แปดห้านะครับพี่ๆเป็นหล่อโบราณตอกโค้ดสองตัวด้วยนะครับนิยมนะพี่ๆนะ ต่อไปครับรายการที่หกสิบแปดนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ๆนะรายการนี้เหรียญนี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่เป็นรายการที่หกสิบแปดนะครับต่อไปครับหกสิบเก้าเลยนะครับเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะใต้ฐานมีรอยจานนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดแต่ว่าผมไม่แน่ใจของที่ไหนนะเป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับเป็น ต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะเป็นรายการที่เจ็ดสิบนะต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราช นี่ครับพี่ๆนะนี่ครับก็ตามนี้เลยนะฮะต่อไปครับเจ็ดสิบสองนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆนี่ เป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะไปกันแบบไวเลยนะฮะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสามครับพี่ๆนี่เหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับวันนี้ราคาสองร้อยบาทจริงๆนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบสี่นะฮะเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะครับต่อไปครับเจ็ดสิบห้านะครับพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญผ่าปากปีศูนย์แปดนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี ที่สองร้อย เจ็ดสิบเจ็ดนะครับพี่ๆราคาเบาๆนะฮะใครชอบใครสนใจติดต่อทักทายกันมาได้นะฮะ เบอร์โทรและไลน์เหมือนเดิมเลย ช่องอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ